ออกหากินได้พักหนึ่งเลยอยากเข้าแล้วบัดที่นี่ อยากเข้าแล้ว อยากเข้าข้างในแล้ว นางฟังเฮาเว้า มื้อนี้นกหลายจ้ะพี่น้อง นกแบบ บินวนไปวนมาอยู่นี่นกกระเดย ไก่ก็บ่เป็นตาอันกิน เพราะว่านกมากวน อืม นางดำก็มักฮ้องแท้ ฮ้องดีแท้ เริ่มเฝ้าทางน้ำนะเพราะว่าอากาศมันมัน มันมีแดดมันแดดมันก็เลยมึงคือฮ้อนจ้ะพี่น้องแต่ที่จริงมันบ่ได้ฮ้อนคือ คือบ้านเฮาดอกจ้ะแต่ว่ามันหั้งมีแดดนะมันเลยมึงอันนี้ แดดมันฮ้อน มันก็แค่ประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแค่นั้นองศาฟาเรนไฮต์แต่ว่าหั้งฮ้อนจ้ะพี่น้องฮ้อน อืม อยากเข้าแล้วนะ อยากเข้าเล้าแล้ว นกมันก็วนมื้อนี้นกหลายนก เห็นนกหลายหลาย ออกมาได้พักหนึ่งแล้วนะก็เลยได้เวลาเข้าแล้ว นี่เห็นบ่ เงียนหน้าเมืองนกเลยพี่น้อง นกมันวนไปวนมาอยู่นี่ ก็มีบ่หลายโต อืม พาเมืองไก่เพลินๆจ้ะพี่น้อง ชมไก่เพลินๆ มึงนางดำ นางดำตัวใหญ่แท้เด้อพี่น้อง อืม เว้าพร้อมเด้ เว้าบ่เซา เว้าบ่เซา มึงได้ยินเฮาเว้า เป็นไก่ที่เว้าบ่เซา <laughs> เวลาเฮาเว้านำเขาจะเขาฟังเฮานะพี่น้อง <laughs> ไอ้นกตัวนี้แบบว่า เห็นเฮาเข้ามาอยู่ในนี่บ่ได้เด้พี่น้อง มึงติล่ะ ไอ้เขามีลูกน้อยนะ เขามีลูกน้อย เขาก็เลยแบบ นั่นจ้ะ เขามีลูกน้อย เขาบ่อยากให้มีคนเข้ามาในนี้ ไล่เฮาแหมจ้ะพี่น้อง ทั้งๆที่เฮาบ่ได้ไปไกลรังเด้จ้ะ เฮาบ่ได้ไปไกลรังเขาเด้ เฮาอยู่พี้ เขาก็ไล่คือเก่า นี่จ้ะ อืม มึงม่วนนี่ก็อยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเวลาเข้าเล้าจ้ะ กลับเข้าเล้า ถ้าเวลา อืม อืม นี่ นกก็เลย ฮ้องดีแท้นกก็เลย ลูกอยู่พุ่นเด้ ลูกบ่แม่นอยู่ใกล้เฮาเด้ อยู่ลงใต้ลงไปพุ่น นี่จ้ะ บัดนี้วนเฮาอยู่หั่นแหละบัดนี้ทีนี้นก อืม มีนกมาคือใดบุ ไก่ตื่น ไก่ตื่น มึงนาง นางตื่น เห็นนกคือใดบุจ้ะ